นะครับ จุดที่สองวัดจากกระดูก ซี เจ็ด เหมือนกันครับ สองนิ้วมือลงมา อ่า นะครับ จุดที่สอง นะครับ จุดที่สามหัวมุมสะบัก นะครับ หัวมุมสะบัก รู้จักแล้วนะ หัวมุมสะบักเมื่อกี้สอนไปแล้วเนอะ ไม่ต้องหาใหม่นะ ถ้าหาไม่เจอก็ไขว้มา หัวมุมสะบักนะครับ จุดที่สาม โอเค อ่า จุดที่สี่ ที่ห้า ที่หก นี่ครับ ใต้กระโหลกศีรษะ อ่า เขาไม่ให้มาร์ก เดี๋ยวมีคนช่วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สี่ ห้า หก ครับ นี่ครับ แต่มันไม่ใช่แนวนี้นะครับ ไม่ใช่แนวที่ <coughs> ไม่ใช่แนวที่กระดูกคอนะ มันจะเป็นแนวนี้ครับ นี่นี่ แนวใต้กระโหลกศีรษะที่ชิดกระดูกนี่นะครับ ไล่ลงมา สี่ ห้า หก เจ็ด จุดที่แปดครับ ครับ จุดที่แปดมุม ครับ จุดที่แปดอยู่มุม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จุด หนังสือมี สิบเอ็ด จุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าคอสั้นอ่ะ เอาคอไหนดีวะ
คอหนูเนี่ยสั้น
เออ คอสั้นอ่ะเหลือกี่จุด
เหลือแปดจุด
เออ มันจะน้อยไปป่ะ เอาลดไปสักจุดสองจุดพอ เออ นะครับ แล้วไปนวดกะเหรี่ยงคอยาวอ่ะ ก็เพิ่มขึ้นไป เออ นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ อยู่ที่หนึ่งนะครับ ลูกค้าตัวใหญ่ หมอตัวเล็ก ส่วนมากจะนั่งนวดก็ได้ แต่แรงเราไม่มีเราก็ใช้ยืนนะครับนะ จุดที่หนึ่งครับ พยายามสังเกตนะครับ คอด้านขวาใช้มือซ้ายนวดนะ เพราะอะไร ถ้าคุณใช้มือนี้นวดปุ๊บ อะไรครับ บีบคอลูกค้าเขาครับ ใช้นิ้วโป้งกดอย่างนี้นะครับ สี่นิ้วเป็นตัวประคองไว้เฉยๆนะครับ จุดที่หนึ่ง สังเกตนะครับ ผมจะกดเข้าไปหาคอนะ ถ้าคุณสังเกตว่าถ้าคุณดันอย่างนี้ เข้าใจไหม ลูกค้าเขาจะเอนไปข้างหน้า ครับ กดและดันเข้าหาคอ อ่า จุดที่สองครับ ตามลงมาจากกระดูก ซี เจ็ด ลงมา สองนิ้วมือ จุดที่สอง ทุกจุดเวลากดแล้วต้องขึ้นศีรษะ อาจจะถามลูกค้านะครับว่ารู้สึกตึงไปที่ศีรษะไหมนะครับนะ ถ้าคนที่มีอาการปวดยังไงก็ขึ้นครับ ร้อยทั้งร้อยต้องขึ้นศีรษะ อ่า จุดที่สามครับ หัวมุมสะบัก จุดนี้ถ้าคนที่มีอาการปวดศีรษะปวดคอจะขึ้นข้างบน แต่ถ้าบางคนที่ปวดแขนจะลงไปที่สะบัก ลงไปที่รักแร้ ลงไปที่แขน ความรู้สึกนะครับ ถามลูกค้าได้ว่ามัน